What you say about that Eddie? What you say about that Eddie? What you say about that Eddie? What you say? What you say about that Eddie? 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 Oh, you better. What you say about that Eddie? What you say about that Eddie? What you say about that Eddie? What you say? What you say about that Eddie? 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 Oh, you better. What you say about that Eddie?
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ อยู่แผนก retail วันนี้เราจะนำเพื่อนๆมาตรวจศูนย์การค้ารายละเอียดตาม checklist เลยค่ะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจสินค้ากันนิดนึงนะคะ ว่าสินค้าได้จำหน่ายตรงตามสัญญาหรือเปล่า ตามสัญญานี้ Diamond Princess จะจำหน่ายเครื่องประดับโคลนนิ่งค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตรงตามสัญญานะคะ ในเรื่องของความทันสมัยของสินค้าค่ะ สินค้าจะมีความทันสมัยนำแฟชั่นอยู่ตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของการเปิดปิดศูนย์การค้าจะกำหนดเวลาเปิดปิด สิบโมงเช้าปิด สี่ทุ่มของทุกวันค่ะ การแต่งกายของพนักงานขายค่ะ เรามียูนิฟอร์มของแต่ละร้านอยู่แล้ว ซึ่งร้าน Diamond Princess ก็จะมียูนิฟอร์ม ซึ่งระบุคำว่า Diamond Princess ได้อย่างชัดเจนค่ะ ความสะอาดของร้านค้าค่ะ เรามาดูกันว่าร้านค้าได้ทำความสะอาดทุกวันหรือเปล่า ซึ่งได้ตรวจเช็คจากฝุ่นละอองของร้านค้า ส่วนในเรื่องความเป็นระเบียบ เราก็ต้องดูว่าในระดับสายตาต้องไม่มีของใช้ส่วนตัวของพนักงานขายวางให้เห็นในระดับสายตาค่ะ ความสมบูรณ์ของ fixture ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าทางร้านได้จัดสินค้าออกตามหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจนและสวยงามค่ะ ขนาดของป้ายค่ะ ทางศูนย์การค้ากำหนดให้ป้ายของสินค้ามีขนาดแค่ครึ่ง เอ สี่ เท่านั้น ส่วนตัวหนังสือก็จะต้องชัดเจน สามารถทำให้ลูกค้ามองเห็นได้ชัดค่ะ ในส่วนของหัวข้อการให้บริการลูกค้า พนักงานขายจะต้องมีอัธยาศัยที่ดีกับลูกค้าค่ะ สามารถแนะนำสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจศูนย์การค้าตามรายละเอียดของ checklist ไปแล้ว หากพบปัญหาใดๆ ทางเราก็จะแจ้งให้กับทางพนักงานขายได้ดำเนินการแก้ไขในทันทีค่ะ สำหรับการเดินตรวจศูนย์การค้าตามรายละเอียดของ checklist เราก็ต้องทำกันทุกๆวันค่ะ
What you say about that, Eddie? What you say?
มีแต่หัวใจและก็ตัวเงินน่ะมีน้อยกลัวจะจำไม่คอยหากว่าเขารวยกว่าแต่ว่าใจที่ให้เธอมันไม่บางมีแต่ยังนะเอาไปเต็มอัตราหัวใจ ใจมันขอลุยลุยเข้าไปเราไม่มีถอยคอยจะมัวแต่คอยคงไม่แคล้วคอยเกอต้องมีมือตั้งมากมายมาประกายเราก็กลัวเพลอเรามันคงไม่เจอส้มหล่น จนก็จนแต่เจ๋งเป็นนักเลงหัวใจเราไม่เคยหวั่นไหวใครจะใช้สตางค์ไม่มีไม่สนใจไม่จนสักอย่างจะจริงจังทั้งใจให้เธอ